Back ในที่นี้เนี่ยหลายคนก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าความหมายมันก็คือข้างหลังนั่นเองเนาะแต่ว่ามันมีความหมายอื่นๆซ่อนอยู่ครับวันนี้ผมเอาความหมายอื่นๆของคำว่า back เนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังจะได้จำไปใช้กันได้ถูกครับ ความหมายแรกของ back นะครับ back off มันจะแปลว่าถอยไปนะตัวอย่างประโยควันนี้เอามาฝากด้วยครับ Back off. You don't have anything to do with it. ถอยไปนะไม่ใช่ธุระกงการอะไรของคุณ อย่าเอาตัวเองเข้าไปยุ่ง Back ต่อมาวันนี้ครับ laid back laid back ในที่นี้แปลว่า สบายใจสบายตัวสบายใจไม่คิดมากประมาณนี้ครับ After losing my money, I can't be laid back. หลังจากที่ผมสูญเสียเงินไปตั้งมากมายเนี่ย ผมคงจะรู้สึก ผมคงจะแบบทำตัวสบายๆไม่ได้อะคือมันเครียด Back ต่อมาครับ back road ไม่ได้แปลว่าถนนข้างหลังไม่ใช่ครับ back road ในที่นี้เนี่ยจะแปลว่าถนนที่มันเป็นถนนลูกรัง ถนนชนบทอะไรประมาณนี้ครับ ถนนที่ไม่ได้มีการแบบลาดยางหรือว่าเทคอนกรีตเนาะเป็นถนนชนบท To go to Tony's house, you need to take a back road. ถ้าจะไปบ้านไอ้โทนี่อะนะ ก็ต้องเนี่ยไปตามทางชนบทอะทางลูกรังอะ back ต่อมาครับ back breaking แปลว่ามันไม่ได้แปลว่าหลังหักนะครับ แต่มันแปลว่าเราต้องมานะบากบั่น แล้วก็ต้องพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อที่จะให้ได้อย่างใดอย่างหนึ่งมา If you want to get promoted, you need to be backbreaking. ถ้าคุณเนี่ยอยากเลื่อนขั้นนะนะ ก็ต้องทุ่มเทชีวิตทำงานให้หนัก ให้สมกับที่จะได้รับการเลื่อนขั้น Back สุดท้ายของวันนี้ครับ Backer ครับ แปลว่าผู้ support ผู้ให้ความสนับสนุนอ่าแล้วแต่บุคคลที่เราจะเรียกแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นเจ้านายอาจจะหมายถึงแบบเขา support เราเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นเพื่อนก็คือคนที่ support เรื่องกำลังใจประมาณนี้ครับ ตัวอย่างเช่น Don't be discouraged. Remember, I'm your backer. อย่าเพิ่งเสียกำลังใจไปสิเพื่อน อย่าลืมดิ เราเป็นกำลังใจให้เสมอ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็จำไปใช้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย ENGTEVE จะเอาอะไรมาฝากก็ฝากกด subscribe กันไว้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ